สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สิพามาเบิ่งหยังนี่ นางมะลิเพิ่นออกลูกแล้วครับ มะลิวัลย์เพิ่นออกลูกแล้ว
พ่อจับขึ้นมาเบิ่งดูล่ะ
บักไทเลอร์ ลูกบักไทเลอร์ครับ เพราะว่ามันก็ตัวดำๆ นะ บักไทเลอร์ มีแต่ดำเบิดเลย ป๊าดโถ
ห้าตัวแม่นบ่
จังหวะ ห้าตัว
ตัวนั้นมันไปดูอีเจเมอร์แม่มันนะ มันนึกว่านมแม่มันเนี่ยนะ
ครับ งามครับ โอ้ย สุดยอดครับ สีหนากเลยครับ แต่ว่ามันสิบ่ได้เลี้ยงติครับ แต่ว่ามันสิบ่ได้เลี้ยง มันเป็นหมาแม่สาว เขาให้ ผู้เฒ่าว่ามันต้องเอาให้คนไปเลี้ยง เบิดซุโตติครับ แล้วพอบ่เห็นมันมื้อเช้านี่ เมื่อคืน ผมลุกขึ้นมาเยี่ยวก็เห็นมันอยู่มื้อเช้า แต่ว่ามันนอนบิดบิดอยู่นั่น อยู่หม่องผมเป่าลูกโป่งมื้อเช้านี่ ห้าตัว งามครับ ผู้ใดอยากได้เด้อครับ ผู้ใดอยากได้ สั่งจองเลยครับ ผู้ใดอยากได้ งามครับ พันธุ์หยังก็เดี๋ยวสิลงไว้ จึงสิบอกอีกเทื่อหนึ่งพ่อมัน แต่ว่าแม่มันนี่ก็พันธุ์ผสมคือกันครับ มันเป็นหมาตำรวจ หมาตัวนี้แม่มันนี่ได้มาแต่อำเภอพิบูลครับ เป็นพันธุ์น้อย อู้ย งาม งาม งามครับ หูตูบเลยครับ หูตูบ ยังว่ามื้อเช้า มื้อคืนนี่มันอันนั้น มื้อเช้านี่บ่เห็นมัน บ่เห็นมันมากวนนะ เห็นแต่พวกนั้น เห็นแต่พวกนั้นแล่นหยอกกัน มันก็จากว่าเถอะ
พี่เห็นมันอยู่ในนี้ พี่หมามันบ่เคยนอนนี่จักเทื่อ ห้าตัว
ห้าตัว ธรรมดาแม่สาวมันบ่ออกหลายปานนี้นะ จั่งใดคือหลายแท้ ผมทายไว้ว่าสี่ตัว เมียผมนั่นทายว่าตัวหนึ่ง เมียผมทายว่าสองตัว แม่มึงฮู้แล้วบ่นี่
ยัง พี่เห็นบ่หันนี่
อ๋อ งาม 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 ใหม่ๆ เลยครับ สะดือยังบ่ทันแห้ง <laughs> นี่สะดือยังบ่ทันแห้งเลย
ออกเมื่อคืนแล้วนะมันว่า
ออกมื้อเช้านี่ เพราะว่ามื้อคืนเห็นอยู่
บ่
มื้อคืนนี่พ่อลงมาเยี่ยวนั่น พ่อเห็นมันอยู่ พ่อลงมาเยี่ยวประมาณตี 4 ก็เห็นมันอยู่ มันนอนอยู่หม่องอ่างนั่น หม่องพ่อเป่าลูกโป่ง ครับ นางมะลิวัลย์ออกลูกแล้วครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 6
วันที่ 7
6 นี่
6 บ่ วันที่ 6 แม่นเลย งาม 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 งามครับ ถ้าได้กินข้าวซ้ำ มาได้ขวบหนึ่งพอดีเลย หมาตัวนี้ มาได้ปีหนึ่ง ปีหนึ่งก็ท้องเลย มันทีแรกว่าสิไปเฮ็ดหมัน มันเฮ็ดตอนนั้นพอดีมันเป็นประจำเดือน หมอเขาก็เลยแนะนำว่าเฮ็ดบ่ได้ ต้องให้มันอันนั้นซะก่อน พอดีบัดเทื่อนี้มันก็เลย หมาอ้ายมันตัวอยู่นำบ้านนี่ครับ มันก็คนละอันนั้นอยู่ดอก มาแต่คนละสายพันธุ์อยู่ดอก ตัวหนึ่งมาแต่ทางหนึ่ง ตัวหนึ่งมาแต่ทางหนึ่ง ซุมสองตัวนั่น พ่อกับแม่ลาวเอามาครับ ลาวไปเอาบักพร้าวแล้วก็เขาเจ้าให้ลาวมา ให้ลาวมาแล้วก็เลยเอาเลี้ยงไว้ ทีแรกลาวว่าสิไปให้คนน่ะ ในตวนมัน ก็เลยได้เลี้ยงไว้ ก็ตัวนี้มาแต่พิบูลบัดเทื่อนี้ ซุมสองตัวนั่นได้ 2 ปีครับ งาม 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 นี่ผมหานม หานมแม่ ตัวนี้งาม นี่สีหนากเลย โอ้ย ตายแล้วลูกสาวหล่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใดแล้วบัดนี้ อยากได้ไว้เลี้ยงขนาดแล้วบัดนี้ แต่ว่าเขาว่ามันต้องเอาไปให้คน ลูกแม่สาว หมาแม่สาวออกลูกใหม่ ตัวนี้ดำเลย ว่ามันพ่อมันพุ้นแล้วนี่ ดำปึ๊ดเลย ครับ ประมาณนี้ งามอยู่ครับ งามอยู่ ผู้ใดอยากได้เด้อครับ ผู้ใดอยากได้ ส่งข้อความมาเลยครับ ผู้ใดอยากได้ บ่ได้ขายหรอกครับ ให้ไปฟรีๆ เลยครับ ให้ไปเลี้ยงฟรีๆ เลย เดี๋ยวผมสิลงช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปเด้อครับ โอ้ งาม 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 ตัวนี้แฮงสีอันนั้นเลย สีออกเทาๆ ครับ โอ้ย โอ้ย นี่ครับ อ้าย วันแรก วันแรก น่าจะออกมื้อเช้านี่ครับ สะดือยังบ่แห้งเลย นี่ งามอยู่ครับ อ้วนสมบูรณ์ อ้วนสมบูรณ์ นาคสองตัว สีอยากออกเทาๆ สองตัว ตัวนี้สีอยากออกนาค สีดำตัวเดียวครับ นี่สีดำ สีดำตัวเดียว ตัวนี้ดำ ดำแบบดำ ดำล้วนเลยนะครับ ดำแบบปึ๊ดเลย ดำแบบพ่อมัน จะออกช่วงผมเป่าลูกโป่งเลยมั้ง ก็มื้อเช้าผมเป่าลูกโป่ง ผมแนมหามันอยู่บ่เห็น ว่ามันอยู่หน้าบ้าน อยู่นำแม่ บ่เห็น เห็นแต่ไอ้บักไทเลอร์กับบักเควินหยอกกัน แล่นหยอกกันอยู่นี่ เห็นอยู่ในคลิปมันแล่นหยอกกัน งาม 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 ห้าตัวครับ อีกตัวหนึ่ง สะดือยังมันแห้งเลย ยังเปียกๆ อยู่ครับ ครับผม ครับผม คลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้ก่อนครับ ผู้ใดสนใจทักเลยครับ ทักข้อความมา ส่งข้อความมาทางไลน์ ทางแชท ทางอันนั้นก็ได้ เดี๋ยวผมสิลงทางช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปเลยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ